เมื่อวันที่ 13 ธันวาคมที่ผ่านมาสภาองค์กรของผู้บริโภคนะคะได้จัดกิจกรรมเวที Talk to Action นะคะในหัวข้อการตรวจสอบการควบรวมกิจการโทรคมนาคมและอินเทอร์เน็ตบ้านทำได้หรือไม่ เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลการตรวจสอบนะคะการควบรวมธุรกิจโทรคมนาคม โดยมีคุณบุญยืนนะคะประธานสภาองค์กรของผู้บริโภค เป็นประธานกล่าวเปิดงาน พร้อมด้วยคุณสุภิญญานะคะประธานอนุกรรมการด้านสื่อสารโทรคมนาคม และเทคโนโลยีสารสนเทศคุณสาลีนะคะเลขาธิการสำนักงานสภาองค์กรผู้บริโภค ร่วมกับผู้แทนพรรคการเมืองฝ่ายรัฐบาลนะคะผู้แทนพรรคการเมืองฝ่ายค้าน สมาชิกวุฒิสภา นักวิชาการองค์กรอิสระนะคะและภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง ร่วมแลกเปลี่ยนความเห็นนะคะบนเวที Talk to Action เพื่อนำความเห็นประกอบเป็นข้อมูลออกมาตรการนะคะและบังคับกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคอย่างมีประสิทธิภาพ ภายใต้กลไกตรวจสอบของรัฐสภานั่นเองค่ะ
แล้วก็สภาองค์กรผู้บริโภคก็ต้องขอบคุณ ตัวแทนจาก3พรรคการเมืองนะคะซึ่งเป็นทั้งพรรครัฐบาลและพรรคฝ่ายค้านนะคะแล้วก็ขอบคุณนักวิชาการนะคะท่านอาจารย์ปริญญาแล้วก็คุณชันวิทย์บัวหารแล้วก็อาจารย์สมเกียรตินะฮะที่กรุณา ไม่ว่างแต่ก็ส่งวิดีโอซึ่งมีคุณค่ามากนะฮะอาจารย์ใช้คำ ที่ จริงๆถูกใจแล้วก็ สภาองค์กรผู้บริโภคก็เราก็เห็นด้วยนะคะว่า ขณะนี้กสทช.เนี่ย ไร้ความสามารถในการกำกับกิจการโทรคมนาคมนะคะซึ่งสะท้อนจากการรับทราบการควบรวมกรณี True และ DTAC ซึ่งไม่ได้ใช้อำนาจแล้วก็ขณะนี้ถูกดำเนินคดีอยู่2คดีนะคะจากทั้งสภาองค์กรผู้บริโภคและก็มูลนิธิเพื่อผู้บริโภค กรณีที่2ก็คือการอนุญาตให้ควบรวมซึ่งคุณจะเห็นนะฮะว่าทั้งสองกรณีเนี่ยเป็นการใช้อำนาจที่ไม่เหมือนกัน กรณีหนึ่งบอกว่ารับทราบ เดินหน้าได้กรณีหนึ่งบอกว่าอนุญาตให้ควบรวมแล้วก็มีมาตรการเพื่อที่บอกว่าจะช่วย รักษาประโยชน์ของผู้บริโภคอย่างเช่นกรณี True และ DTAC เนี่ยก็ลดราคา 12% ซึ่งขณะนี้กสทช.ยังไม่มีปัญญาทำให้เกิดขึ้นได้จริง แล้วก็กรณีใหม่เนี่ยก็บอกว่าจะให้บริษัทเอาเงินอย่างน้อยที่ประหยัดไปประมาณ 10,000 ถึง 16,000 ล้านเนี่ย มาพัฒนาเทคโนโลยี ซึ่งเราก็ไม่คิดว่ากสทช.จะทำได้จริงนะคะ ไม่ว่าขณะนี้ความล้มเหลวในการประชุมร่วมกัน ความล้มเหลวในการทำหน้าที่ ความล้มเหลวในการตั้งวาระการประชุม แล้วจริงๆ คนที่อนุญาตให้ควบรวม AIS 3BB เป็นคนที่เสนอวาระให้ป้องกันการผูกขาดในอนาคต แต่คุณก็ลงมติให้ควบรวมระหว่าง AIS และ 3BB เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นจุดยืนขององค์กรผู้บริโภคนะคะว่าเราไม่เห็นด้วยที่จะลดทางเลือกในการ บริโภคหรือใช้ บริการอินเทอร์เน็ตผ่านโทรศัพท์มือถือแล้วก็อินเทอร์เน็ตบ้านทั้ง2กรณีนะคะที่ท้ายที่สุดแล้วเราจะเหลืออยู่2เจ้าเท่านั้น เพราะฉะนั้นอย่างที่ คุณสุภิญญาได้เสนอนะคะว่าเราอยากเห็นการเปิดเสรีโทรคมนาคมที่ไม่รอให้เกิดตาม สถานการณ์ ซึ่งอย่างน้อยใช้เวลาไม่น้อยกว่าอีก10ปีตามการคาดการณ์การศึกษาของนักวิชาการนะฮะเพราะฉะนั้นเราคิดว่าต้องเร่งเปิดเสรีในกิจการโทรคมนาคมและแน่นอนฮะสภาองค์กรผู้บริโภคเราจะทำหน้าที่ ให้หน่วยงานตรวจสอบได้ตรวจสอบการทำหน้าที่ของกสทช.และก็จะเดินหน้า คดีที่เกี่ยวข้องกับการควบรวมอย่างถึงที่สุดค่ะขอบพระคุณมากค่ะ เราก็คงขณะนี้จริงๆเราก็ทำอยู่นะคะแต่ว่าแน่นอน คนอาจจะยังไม่รู้จักสภาองค์กรผู้บริโภคก็ขออนุญาต แนะนำนะฮะ เข้าไปดูที่เว็บไซต์ของสภาองค์กรผู้บริโภคได้เลยคุณจะเห็นว่าการควบรวมอินเทอร์เน็ตบ้านเนี่ยจริงๆก็เกิดผลกระทบกับผู้บริโภคนะคะเนื่องจากเหตุการณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงไปที่กสทช.ทำให้เกิดการควบรวมอินเทอร์เน็ตมือถือนะคะหรือโทรศัพท์มือถือเนี่ยซึ่งเราก็ใช้อินเทอร์เน็ตด้วยเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นขณะนี้คุณกำลังควบรวมอินเทอร์เน็ตบ้านเนี่ยซึ่งมันก็เหมือนเหลือ2เจ้าใหญ่ทั้ง2กิจการเพราะฉะนั้นอันนี้เกิดผลกระทบกับผู้บริโภคแน่นอนข้อมูลอาจารย์สมเกียรติก็ชัดเจนมากราคาถูกหายไปแล้วขณะนี้ ซิมเทพ คุณภาพที่มันแย่ลงทุกคนรับรู้ได้นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือฝีมือที่ไม่มีฝีมือของกสทช.ที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นราคาส่งผลกระทบแน่นอนต่อผู้บริโภคแล้วก็เขาเรียกว่าบริการขั้นพื้นฐานซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยกิจการโทรคมนาคมเนี่ยเป็นกิจการบริการสาธารณะนะคะบริษัทเนี่ยได้รับใบอนุญาตเพื่อมาทำกิจการสาธารณะเพราะฉะนั้นต้องทำให้ทุกคนเข้าถึงบริการจำเป็นขั้นพื้นฐานเพราะฉะนั้นราคาขณะนี้เป็นอุปสรรคในการที่จะเข้าถึง ความจำเป็นขั้นพื้นฐานนี้ไหม อย่างเช่นแน่นอนสิ่งที่กสทช.ต้องบังคับให้ทุกบริษัททำก็คืออินเทอร์เน็ต Wi-Fi ฟรีในโรงเรียน อินเทอร์เน็ต Wi-Fi ฟรีในชุมชน ซึ่งนี่เป็นเรื่องที่จะต้องดำเนินการในอนาคตแน่นอนนะฮะ เพราะฉะนั้นเรียนคิดว่าแต่แน่นอนเวลาเราพูดแบบนี้เนี่ยนั่นก็คือไม่ใช่เอาเงินจากภาษีเราไปดำเนินการ แต่ว่ากสทช.ควรจัดการผลประโยชน์ลดกำไรของบริษัทจากการผูกขาดในกิจการเหล่านี้ค่ะ
ความจริงแล้วเรื่องใหญ่คือตรงนี้ครับกสทช.เนี่ยเขามีอำนาจ ในการจะอนุญาตให้ควบรวมหรือไม่ควบรวม นะครับถ้าเห็นว่าควบรวมแล้วจะแย่ต่อประชาชนก็ไม่ควรให้แต่ถ้าให้ก็แปลว่ามีประโยชน์ต่อประชาชน นะครับความจริงแล้วทั้งสองกรณีนะครับจะเป็น True กับ AIS หรือว่าล่าสุดนะครับ
True กับ dtac
True กับ DTAC หรือล่าสุดคือ AIS กับ
กับ 3BB
3BB เนี่ยเขาก็มีเงื่อนไขต่างๆนะครับประเด็นสำคัญคือว่าสิ่งที่ประชาชนควรรู้ นะครับแล้วสื่อมวลชนอยากจะเชิญชวนให้ช่วยกันบอกเพื่อประชาชนและสังคมจะได้ติดตาม คือเงื่อนไขทั้งหลาย ที่กสทช.กำหนดมา แล้วเป็นสิ่งที่กสทช.บอกว่าจะเกิดประโยชน์กับประชาชนจากการควบรวมเนี่ยมันเกิดขึ้นหรือยังถ้าไม่เกิดก็ต้องช่วยกันติดตามเช่นในคราวที่แล้วนะครับ True กับ DTAC รวมกันนะครับก็มีมาตรการว่า จะมีเงื่อนไขว่าค่ามือถือจะลดลงทั้งสองค่าย 12% อันนี้ผ่านไป8เดือนแล้วนะครับคำถามคือประชาชนเนี่ยได้ตรงนั้นหรือยังแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือคนรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีปัญหาอะไรบางอย่างในการให้บริการนะครับยังไม่ได้พูดถึงราคาที่ลดลงนะฮะ งั้นข้อสำคัญคือประชาชนต้องไปทวงกสทช.คือต้องเข้าใจว่าภาคธุรกิจเนี่ยเขาทำธุรกิจเขาต้องมีกำไร นะครับเรื่องที่เราพูดถึงคือกสทช.ซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐตามรัฐธรรมนูญในการบริหารคลื่นความถี่ซึ่งเป็นสมบัติของชาติและต้องมีไปเพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชนเนี่ยคุณทำหน้าที่หรือยัง นะครับมีอำนาจในการควบรวม ก็จริงนะครับแต่ว่าถ้าควบรวมเมื่อไหร่ประโยชน์ต้องเกิดขึ้นกับประชาชนในทางที่ดีขึ้นซึ่งเงื่อนไขที่บอกมาเช่นค่าบริการมือถือลดลง 12% เนี่ยตรงเนี้ยต้องให้กสทช.ทำหน้าที่แล้วก็รวมถึงครั้งล่าสุดเนี่ยนะครับก็คือระหว่าง AIS กับ 3BB เนี่ย นะครับก็ต้องไปตามดู นะครับว่าเงื่อนไขต่างๆที่ใช้ประชาชนได้ประโยชน์เนี่ย นะครับมันจะมีได้จริงหรือไม่ซึ่งตรงนี้เนี่ย ถ้าหากว่าในตอนที่อนุญาต ให้ True กับ DTAC เข้ารวมกันเนี่ย นะครับยังไม่ทำเนี่ยไอ้ข่าวล่าสุดเนี่ยคำถามก็เลยมากขึ้นกว่าเดิม แล้วข้อสำคัญอีกประการนะครับก็คือว่าใน2ครั้งเนี่ยกสทช.ท่านใช้อำนาจแตกต่างกัน ในคราวแรกมติคือรับทราบ นะครับบอกว่าตัวเองไม่มีอำนาจในคราวนี้เสียงข้างมากบอกว่า
มีอำนาจ
มีอำนาจแล้วก็อนุญาตให้ควบรวม ปัญหาเกิดขึ้นแล้วครับ การควบรวม2ครั้งครั้งหนึ่งกสช.รับทราบ ไปห้ามไม่ได้เขารวมกันเขามีอำนาจเขามีสิทธิ์ในการรวมคราวนี้บอกกสช.มีอำนาจในการอนุญาต นะครับอันนี้2ครั้งมันมีปัญหานะครับดังนั้นเนี่ยกระบวนการทางกฎหมายก็ต้องเดินหน้าต่อไปแต่ข้อสำคัญคือระเบียบกสทช.ฉบับปัจจุบันเนี่ยมันมีปัญหาครับ มันไม่ได้คุ้มครองสิทธิของประชาชนตามรัฐธรรมนูญที่พึงได้ นะครับกลับไปทำให้กสทช.มีอำนาจในการที่ แทนที่จะเอาประชาชนและผู้บริโภคเป็นที่ตั้งนะครับมันกลับทำให้เกิดผลในทางที่กลับกัน ระเบียบกสทช.ที่มีปัญหาฉบับนี้เป็นระเบียบของกสทช.ที่ออกโดยกสทช.นะครับกสทช.จะอ้างระเบียบเฉยๆไม่ได้เพราะเป็นระเบียบของตัวเอง ถ้าระเบียบข้อไหนไม่ดีพอในการคุ้มครองผู้บริโภคก็แก้ระเบียบสิครับไม่ใช่มาอ้างระเบียบ อันนี้คือปัญหาใหญ่ที่เราต้องทวงถามกสทช.นะครับที่เป็นองค์กรตามรัฐธรรมนูญครับ
ค่ะคือต้องบอกว่าสภาองค์กรบริโภคในฐานะตัวแทนของสภาผู้บริโภคตามที่กฎหมายกำหนด เราไปแล้วค่ะเราไปตามที่กสทช.หลายครั้งไปขอพบไปขอคุยก็คุยดีทุกครั้งนะคะแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าไร้ประโยชน์มากในการไปคุยค่ะเราคิดว่าเราจะเลิกไปคุยกับกสทช.เจอกันที่ปปช.หรือศาลน่าจะดีกว่าค่ะเพราะว่า ไปก็ไร้ประโยชน์ไม่มีความหมายเลยกับการไปคือเราไม่ได้ให้เด็กๆไปนะประธานไปเองเลขาไปเองจนจำหน้ากันได้แล้วนะ
ประธานด้านโทรคมนาคมไป
ประธานด้านโทรคมนาคมก็ไปหมดฮะไปขอคุยคุยดีแต่ทำไม่ดีเพราะฉะนั้น ก็ประกาศไว้เลยว่าเลิกคุยกับกสทช.ค่ะเจอกันอีกทีที่ปปช.หรือศาลดีกว่าค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้เราก็คง ดำเนินการนะฮะในการที่จะขอให้ประชาชนสนับสนุนเราเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็นความเดือดร้อนของทุกคนอย่างที่บอกว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันเป็นเครื่องมือในการใช้ชีวิต การเรียนเศรษฐกิจการลงทุนการศึกษาการสาธารณสุขถูกไหมเราจะฉีดวัคซีนเราต้องใช้มือถือเลยเราจะไปโรงพยาบาลเราใช้มือถือจองเพราะนั้นเราอยู่กับโทรคมนาคมและอินเทอร์เน็ตซึ่งเป็นเครื่องมือในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในปัจจุบันมันไม่ใช่โทรศัพท์แบบเดิมอีกต่อไปแล้วค่ะ
ก็ ตอนนี้เสนอข้ามกสทช.ไปแล้วนะคะเสนอผ่านรัฐบาลและรัฐสภาค่ะอยากจะให้คิดถึงความเป็นไปได้ในเรื่องของการเปิดเสรีกิจการโทรคมนาคมอาจจะต้องแก้พรบโทรคมนาคมหรือแก้ประกาศที่เกี่ยวข้องเพื่อดึงดูดให้กับ นักลงทุนหรือว่าผู้ให้บริการในรูปแบบใหม่ๆหรือรายใหม่ๆเนี่ยเข้ามาเป็นทางเลือกนะคะอันนี้ก็คือ อยากจะฝากรัฐบาลให้เป็นหลักในการที่จะผลักดันเรื่องนี้ อาจจะให้สภาพัฒน์หรือว่าทาง TDRI ลองทำงานวิจัยนำร่องก่อน เพราะว่ามันจะเป็นการแก้ปัญหาเชิงโครงสร้าง เพราะว่าในรายละเอียดหลายอย่างที่เสนอมามันค่อนข้างดูแล้วมันตีบตันมากๆ ถ้าเราพึ่งกสทช.นะคะ แต่ว่าก็อันนี้การเปิดเสรีก็ไม่ใช่ง่าย เพราะมันน่าจะกระทบ คนที่เป็นผู้ประกอบการเดิมในประเทศค่ะ มันก็ต้องอาศัยเจตจำนงและวิสัยทัศน์ของรัฐบาลนะคะ ที่ว่าต้องการเอาประโยชน์สาธารณะเป็นตัวตั้ง แล้วก็ลองดูว่าแบบไหนจะดีที่สุด แล้วอีกอันหนึ่งก็คือ ก็อยากให้รัฐบาลส่งเสริมความเข้มแข็งของ NT ยกระดับรัฐวิสาหกิจไทยให้ก้าวขึ้นมาเป็นทางเลือกให้ได้สักที
อืมอันนี้ดี
เพราะว่าในหลายประเทศเนี่ยนะคะ บริษัทโทรคมนาคมที่เด่นๆเนี่ย เขาก็มาจากรัฐวิสาหกิจนะคะ แล้วก็เป็นทางเลือกเบอร์1เบอร์2แต่ของไทยเนี่ยถูกวันไซมานาน แล้วก็ถูกจำกัดอะไรหลายๆอย่าง น่าจะถึงเวลาแล้วที่ควรจะต้องส่งเสริมให้ NT เป็นทางเลือกที่3ให้ได้จริงๆ
อืม
ตามที่ก
อืม
สทช.พยายามจะพูดว่ายังมี NT แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วยังไม่ได้เป็นทางเลือกที่แท้จริงค่ะ คงต้องฝากทั้งกสทช.แล้วก็กระทรวงรัฐบาลช่วยดัน NT ขึ้นมา โดยไม่ต้องเกรงใจเอกชนอีก2รายค่ะ
ผมปริยะ ทองคุณกิตินะครับผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารองค์กรและประชาสัมพันธ์พรรคไทยสร้างไทยนะครับในวันนี้ที่มาเนี่ยคือเรามานำเสนอเป็นเส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งนะครับเพื่อที่จะได้เป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ เขาควรจะได้สิทธิในเรื่องของค่าบริการไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือหรืออินเทอร์เน็ตให้มีประสิทธิภาพยิ่งกว่านี้นะครับซึ่งเรามองว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้เกิดขึ้นจากการที่กสทช.
ไอเดียเรื่องเพิ่มศักยภาพ NT น่ะดีมาก อืมคิดตรงนี้
ไม่ทำหน้าที่ ในสิ่งที่ตัวเองควรจะทำซึ่งเราเจาะจงลงไปในเรื่องของการประกาศอัตราค่าบริการมาตรฐาน
มันติดขัดตรงไหน
ซึ่งเป็นหน้าที่หลักที่กสทช.
ที่ NT ไม่โต
สามารถดำเนินการได้เลย
มันติดขัดข้อกฎหมายหรือ
ในส่วนของสภาองค์กรผู้บริโภคนั้นเขาได้ดำเนินการในเรื่องของการควบรวมกิจการของบริษัทเอกชนไปแล้วแต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งที่ไทยสร้างไทยของเราได้นำเสนอก็คือว่า
มันทะลุฮะ มัน
กสทช.มีหน้าที่ในการที่จะกำหนดอัตราค่าบริการพื้นฐานเหมือนกับในตอนปี 59 และปี 62 ซึ่งในอัตราค่าบริการก็มีอัตราค่าบริการที่ลดลงเพราะฉะนั้นขอตั้งคำถามดังๆว่า
อ๋อแล้วต่อไป มีระเบียบวินัย ไม่โต
น่าจะ
ทำไม
เขาก็เลย
วันนี้กสทช.
รวมกันได้แต่ว่าก็อาจจะต้องค่อยๆฝ่าฟัน
ถึงไม่ประกาศอัตราใหม่ เมื่อมีการอ้างว่ายังไม่สามารถที่จะคำนวณราคาได้เนื่องจากว่ายังไม่มีผู้เชี่ยวชาญในการคำนวณราคาก็ต้องบอกกันอย่างนี้ครับว่าในส่วนของการรับรายงานจากทางการควบรวมนั้นเขามีรายละเอียดเกี่ยวกับต้นทุนที่ลดลงรวมไปถึงค่าบริการและรายละเอียดการบริการที่ดีขึ้นจากบริษัทเอกชนที่ทำการควบรวมเขาให้ข้อมูลมาหมดทั้งสิ้นเป็นที่เรียบร้อยเรื่องนี้อยู่ในมือของกสทช.เป็นที่เรียบร้อยครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่ากสทช.ยังหลีกเลี่ยง
รวมกันก็ขยับไม่โต ข้อ เดี๋ยว ข้อต่อไปเนี่ยต้อง มัน ผมบอกว่า ถูก
หรือยังเลื่อนในการที่จะประกาศอัตราค่าบริการกลางตรงนี้
อืม
ทั้งในเรื่องของค่าบริการโทรศัพท์และค่าบริการทางด้านของอินเทอร์เน็ตจากเดิมที่ตอนนี้ปัจจุบันอยู่ที่
มันขาดโครงสร้างพื้นฐานใช่ไหม
0.60 แล้วก็ 0.16 เนี่ยถ้าหากว่าไม่สามารถที่จะประกาศลดราคาลงมาได้
อืม
เป็นอัตราค่าบริการกลางตรงนี้ได้ สุ่มเสี่ยงครับที่ทางด้านของกสทช.ก็จะสุ่มเสี่ยงในการผิดมาตรา 157 แล้วก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าเป็นสิทธิของพี่น้องประชาชนที่เขาจะสามารถดำเนินการในเรื่องนี้ต่อกสทช.ได้ครับ
ครับผมประพฤติ ฉัตรประภาชัยนะครับตัวแทนจากพรรคประชาธิปัตย์นะครับในฐานะที่ผมก็เคยอยู่ในภาควิชาการแล้วก็อยู่ใน อนุกสทช.ชุดที่แล้วนะครับมาก่อนด้วยก็ อยากจะ เรียนให้ท่านทุกท่านทราบว่าไม่พรรคการเมืองนะครับไม่ว่าพรรคไหนนะครับฝ่ายไหนก็ล้วนมีเป้าประสงค์ในการทำเพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชนนะครับดังนั้นในณจุดนี้จุดยืนของพรรคการเมืองโดยเฉพาะพรรคประชาธิปัตย์กับสภาผู้บริโภคก็มีจุดยืนเช่นเดียวกันก็คือทำเพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชนและผมในฐานะตัวแทนของพรรคประชาธิปัตย์ก็พร้อมจะสนับสนุนนะครับ ในการแก้ไขกฎหมายปรับปรุงหรือว่าผลักดันให้มีการบังคับใช้กฎหมายที่มีอยู่เพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชนเพราะประชาชนกับผู้บริโภคก็คือคนเดียวกันครับขอบคุณครับ
อ๋อค่ะก็จริงๆสภาองค์กรผู้บริโภคเนี่ยเราเป็นองค์กรตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญมาตรา 46 นะคะแล้วก็มีพระราชบัญญัติจัดตั้งสภาองค์กรผู้บริโภคที่รวมตัวกันโดยองค์กรผู้บริโภค 152 องค์กร และกฎหมายเนี่ยก็กำหนดให้เราทำหน้าที่เป็นผู้แทนผู้บริโภค 8 ด้าน ซึ่งวันนี้ด้านที่เราคุยก็คือด้านกิจการโทรคมนาคมและเทคโนโลยีสารสนเทศแต่ว่าเรายังมีด้านอาหารและยาเรายังมีปัญหาเรายังมีด้าน ขนส่งมวลชนและยานพาหนะเรายังมีการตายจาก ถนนเรายังมีรถที่ไม่ได้มาตรฐานนะฮะหรือมอเตอร์ไซค์ที่เรียกว่ายังไม่มีเบรก ABS เบรก CBS ทั้งหลายนะฮะเพราะฉะนั้น อีกหลายๆด้านเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าผู้บริโภคสนใจติดตาม เรื่องเหล่านี้เนี่ยก็สามารถไปดูข้อมูล ติดตามการทำงานของสภาองค์กรผู้บริโภคนะฮะประชาชนก็ต้องตรวจสอบการทำงานของสภาองค์กรผู้บริโภคด้วยที่เว็บไซต์ www.ttc.or.th นะฮะหรือเป็นเพื่อนกับเราง่ายๆเลยไปที่ LINE แล้วก็ พิมพ์คำว่าสภาองค์กรผู้บริโภคก็เป็นเพื่อน LINE กับเราได้เพื่อที่จะได้ร่วมมือกันในการจัดการความไม่เป็นธรรมที่เกิดขึ้นกับผู้บริโภคเพราะว่าเราหวังว่าเสียงของผู้บริโภคเนี่ยจะดังยิ่งขึ้นไปค่ะ
ค่ะก็ต้องบอกว่าสภาองค์กรผู้บริโภคไม่ได้ทำแค่เรื่องโทรคมนาคมแต่เราทำอีก8ด้านนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เรามีสภาองค์กรผู้บริโภคแล้วถ้าผู้บริโภคท่านใดรู้สึกว่าได้ถูกเอาเปรียบนะฮะถูกคือไม่ได้รับความเป็นธรรมด้านใดใน8ด้านเนี่ยก็สามารถเข้าไปร้องเรียนได้ที่เพจสภาองค์กรของผู้บริโภคเลยเราน้อมรับแล้วเรายินดีที่จะช่วยเหลือโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆค่ะ